เมื่อปี 2019 สะพานหนานฟังอ้าวที่ซูอ้าวอีหลานพังถล่ม ทำให้แรงงาน Indonesia และฟิลิปปินส์เสียชีวิต 6 คน จนถึงวันนี้ผ่านมา 3 ปีแล้ว เช้าวันนี้สหภาพแรงงานประมงจัดพิธีรำลึก เชิญชวนประชาชนวางดอกไม้ไว้อาลัย สหภาพแรงงานประมงชี้ว่าสาเหตุของการถล่มของสะพานได้เปิดเผยแล้ว แต่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจแต่ว่าเมื่อไหร่สะพานใหม่จะสร้างเสร็จ แต่ละเลยกับชีวิตของชาวประมงที่เสียชีวิตไป เราจึงจะสร้างอนุสาวรีย์และเรียกร้องต่อรัฐบาลให้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยในการทำงาน
也借着这样子的机会，
เพื่อให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์
让我们可以，因为各个单位都有一点推脱的责任这样的情况。那到目前为止，这个纪念碑的事情还没有一个定案。
สหภาพแรงงานยังชี้ว่ากระทรวงคมนาคม กระทรวงแรงงาน กรมประมง และเทศบาลอีหลาน ผลักภาระและความรับผิดชอบกันไปมา สภาตรวจสอบเริ่มสอบสวนเรื่องนี้แล้ว เพื่อหาหน่วยงานรับผิดชอบสร้างอนุสาวรีย์ ไต้หวันจะเปิดพรมแดนวันที่ 13 ตุลาคมนี้ งานท่องเที่ยววันนี้คึกคัก หลายคนเข้าแถวซื้อแพ็กเกจทัวร์ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ยังคงเป็นที่นิยมมากที่สุด และเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อ เที่ยวบินยังไม่เปิดให้บริการเต็มที่ ราคาตั๋วโดยสารแบบกลุ่มจึงแพงกว่าปี 2019 ถึง 10-20% ชาวไต้หวันเตรียมไปต่างประเทศ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เตรียมเที่ยวไต้หวันเช่นกัน เพื่อรับมือกับการเปิดประเทศ สนามบินเถาหยวนใช้งบก่อสร้างปรับปรุงอาคาร 5,120 ล้านเหรียญ เพื่อต้อนรับผู้โดยสารไต้หวันคลายล็อกพรมแดนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวไต้หวันแล้ว บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวชาวแคนาดาคนนี้ทำคลิปวิดีโอเดินทางไปทั่วโลก มีผู้ติดตามมากกว่า 1.4 ล้านคน เขาและแฟนสาวชาวไทยได้รับเชิญจากกระทรวงวัฒนธรรมไต้หวัน เขาเชื่อว่าการยกเลิกการกักตัวของไต้หวันเป็นข่าวดีสำหรับนักเดินทาง
As a tourist, 3 days in quarantine is acceptable for some, but it's for the vast majority, I think that's going to be kind of a breaking factor that they might choose another destination that doesn't have those 3 days in quarantine.
ลุกมาไต้หวันครั้งแรกเมื่อ 7 ปีที่แล้ว และเคยอาศัยอยู่ไต้หวัน 1 ปี ช่วงโควิดนักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้าไต้หวันได้ สิ่งที่เขาคิดถึงมากที่สุด คืออาหารเช้าสไตล์ไต้หวัน น้ำเต้าหู้และปาท่องโก๋
Oh, I miss this so much.
ลุกยังกล่าวด้วยว่าช่วงหลังนี้มีข่าวเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างไต้หวันและจีน หลังโควิดไต้หวันเปิดพรมแดนต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง ประกาศให้โลกรู้ว่าไต้หวันเป็นประเทศที่ปลอดภัย วันนี้รัสเซียประกาศรวม 4 เขตปกครองยูเครนเข้าเป็นดินแดนรัสเซียหลังจัดลงประชามติเอง ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนประณามการลงประชามติดังกล่าว และพร้อมที่จะกำหนดมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ หากรัสเซียผนวกดินแดนของยูเครน
The United States will never, never, never recognize Russia's claims on Ukraine's sovereign territory. This so-called referenda was a sham, an absolute sham. The results were manufactured in Moscow.
ประธานาธิบดียูเครนเรียกร้องให้รัสเซียหยุดการกระทำนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายร้ายแรงที่สุดจากสงครามครั้งนี้ เมื่อวานนี้ปูตินกล่าวหาตะวันตกเป็นผู้ยุยงปลุกปั่นให้เกิดการเผชิญหน้า อย่างไรก็ตามรัสเซียจัดเวทีจัตุรัสแดงมอสโกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีปูตินในวันนี้
Знаем мы и то, что на Западе прорабатываются сценарии разжигания новых конфликтов на пространстве СНГ.
เมื่อเร็วๆนี้ปูตินได้ออกคำสั่งระดมพลทำให้ชาวรัสเซียจำนวนมากหลั่งไหลเข้าสู่ฟินแลนด์ อย่างไรก็ตามรัฐบาลฟินแลนด์ประกาศว่าตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาของวันที่ 30 กันยายน ชาวรัสเซียที่ถือวีซ่านักท่องเที่ยวจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าหรือเปลี่ยนเครื่องไปยังประเทศในกลุ่มเชงเก้นในสหภาพยุโรป ประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศสมาชิก EU ประเทศสุดท้ายที่ปิดพรมแดนรัสเซีย